สวัสดีครับน้องๆวันนี้ครูพี่ไก่มาสอนเรื่องของอสมการนะครับของน้องๆชั้นม.3 นะครับคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับต้นก่อนนะครับที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับอสมการนะครับ นะครับอสมการก็คือประโยคที่แสดงความสัมพันธ์จำนวนนะครับโดยใช้เครื่องหมายต่างๆที่ไม่ใช่ เท่ากับนะครับมีอะไรบ้างครับมีมากกว่าน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับหรือไม่เท่ากับนะครับ อันนี้นะครับสัญลักษณ์พวกนี้แหละครับนะครับแสดงถึงเครื่องหมายที่ไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับถ้าเป็นเท่ากับจะเป็นสมการนะครับลักษณะการแก้ของอสมการก็คล้ายๆกันนะครับถ้าใครมีพื้นฐานของเรื่องของสมการอสมการก็จะไม่ยากนะครับคราวนี้นะครับอสมการมี2แบบก็คืออันแรกก็คืออสมการที่ไม่มีตัวแปรนะครับเช่นไรเอ่ยก็คือ2น้อยกว่า5เห็นไหมครับไม่มีตัวแปรแล้วอีกตัวหนึ่งก็คืออสมการที่มีตัวแปรมีตัวแปรคือตัวที่ไม่ทราบค่านั่นเองของอสมการเช่น x บวก2มากกว่าหรือเท่ากับ5นะครับอันนี้มีอยู่2แบบ แบบแรกก็คือว่าไม่มีตัวแปรแบบที่2คือมีตัวแปรแค่นั้นเองครับคราวนี้นะครับสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือการหาคำตอบของอสมการ ก็คือเราจะหาว่านะครับจำนวนที่แทนตัวแปรเนี่ยนะครับ ในรูปของอสมการและทำให้อสมการนั้นเป็นจริงคล้ายๆของสมการนั่นเองนะครับแต่อันนี้พูดถึงอสมการนะครับ คราวนี้ อสมการที่มีตัวแปรเนี่ยนะครับ เมื่อเราพิจารณาเนี่ยครับมันจะมีเนี่ยนะครับคำตอบได้นะครับแค่3กรณีนะครับต้องจำไว้เลยครับ3กรณีนะครับกรณีที่1นะครับตรงนี้นะ อสมการนะครับที่มีจำนวนบางจำนวนเป็นคำตอบ เช่นนะครับ y น้อยกว่า5นะครับแสดงว่า y ตัวนี้เนี่ยครับ คำตอบของเขาต้องน้อยกว่า5เสมอเช่น4ถูกไหมครับ3ได้ไหม2ได้ไหม6ได้ไหม6ไม่ได้เพราะ6มันมากกว่านะครับแสดงว่านะครับมีจำนวนเนี่ยนะครับบางจำนวนนะครับที่น้อยกว่า5เป็นคำตอบ แต่ก็มีเยอะนะครับอย่าลืม0ก็ได้ติดลบได้ไหมได้ครับค่าติดลบจะน้อยกว่า5เสมอถูกไหมครับ ข้อที่2นะครับ กรณีที่2ครับอสมการที่มีนะครับจำนวนทุกจำนวนเป็นคำตอบ เช่นนะครับ เช่นนะ y กำลังสองบวก1แล้วมากกว่า0แสดงว่าเราต้องหาค่า y ใช่หรือไม่ นะครับ y กำลังสองด้วยนะเช่นสมมุติว่าครูเอา0เข้าไปแทนด้วย y นะครับ0กำลังสองก็ได้0บวกกับ1มากกว่า0ใช่ไหมมากกว่าใช่0ก็ได้ ครูแทนค่าลบได้ไหมลบ1ลบ1แทนที่ y นะครับ ฟังดีๆนะ ลบ1กำลังสองจะกลายมาเป็น1ถูกไหม นะครับ บวกกับ1ก็กลายเป็น2มากกว่า0ไหมมากกว่า นะครับเป็น1บ้าง แทน y ด้วย1นะครับ y ด้วย1 1กำลังสองได้1บวกกับ1ก็ได้เป็น2ก็มากกว่า0มากกว่านะครับลองแทนทุกค่าเข้าไปนะครับ สิ่งที่ได้นะครับแสดงว่าเป็นจริงหมด แสดงว่ากรณี2คืออสมการที่มีทุกจำนวนเป็นคำตอบ นะครับจำนวนอะไรก็ตามนะครับถ้าไปแทนที่ y นะครับแทนที่ y กำลังสองเนี่ยนะครับและบวกกับ1ต้องมากกว่า0เสมอลองเช็คดูได้นะครับคราวนี้กรณีที่3กรณีที่3นี่คืออสมการที่ไม่มีคำตอบ เช่น นะครับอสมการที่ไม่มีคำตอบ เช่น y กำลังสองแล้วน้อยกว่า0หาจำนวนอะไรก็ตามกำลังสองแล้วน้อยกว่า0มีไหม ลองสมมุติครับเช่นถ้าครูเอา y เนี่ยแทนด้วย0 0กำลังสองก็เท่ากับ0น้อยกว่า0ไหมไม่ใช่ ลบ1กำลังสองก็ได้เป็น1น้อยกว่า0ไหมไม่ใช่ แทน y ด้วย1 1กำลังสองได้1น้อยกว่า0ไหมไม่ใช่แสดงว่านะครับลองแทนเรื่อยๆครับมันจะไม่มีนะครับคำตอบเลยนี่คือกรณีที่3ก็คือว่าอสมการนี้ไม่มีคำตอบแสดงว่าสรุปอีกทีนึงนะครับ การตอบของอสมการเนี่ยมันจะมีกรณีที่1คือ มีคำตอบหรือมีบางจำนวนเป็นคำตอบถูกไหมครับแค่บางจำนวนเท่านั้นนะไม่ใช่ทั้งหมดกรณีที่2นะครับคือมีทุกจำนวนเลยเป็นคำตอบกรณีที่3ก็คือว่าเมื่อแทนนะครับในกรณีที่3ไม่มีคำตอบที่เป็นจริงได้เลยนะครับหรือง่ายๆสรุปง่ายๆคือนะครับอสมการกรณีที่3ไม่มีคำตอบนั่นเองโอเคไหมมีอยู่แค่นั้นนะ3นะครับเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆจะเข้าใจแค่นั้นเองครับคราวนี้การแก้อสมการก็คือการหาคำตอบของอสมการแค่นั้นเอง โอเคไหม คราวนี้นะครับกราฟแสดงคำตอบของอสมการเนี่ยเราสามารถนะครับสร้างเป็นเส้นจำนวนก็ได้นะครับมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ 2x นะครับลบ3มากกว่า1โอเคนะครับหลักการเหมือนกับการแก้สมการเลยครับ นะครับครูเขียนอย่างนี้ให้ดีกว่านะครับมาอธิบายให้นะครับ 2x ลบ3มากกว่า1ครับเราเห็น3นี่ไหม3ตัวนี้มันติดลบอยู่ใช่ไหมครับถ้าย้ายฝั่งก็กลายมาเป็นบวกเราจะได้มาเป็น 2x นะครับมากกว่า1บวกด้วย3ถูกไหมครับใช้หลักการเดียวกันคือการย้ายฝั่งเนาะนะครับตรงนี้นะ แสดงว่า เราจะได้ 2x นะครับมากกว่า4ใช่หรือไม่ นะครับคราวนี้2มันทำอะไรกับ x มันคูณอยู่ย้ายไปทำอะไรครับย้ายไปหารแสดงว่า x มากกว่า4ส่วน2ใช่ไหมครับพอย้าย2ไปหารแสดงว่า x มากกว่า2นั่นเองนะครับ คราวนี้เราได้แล้วตรงนี้นะครับ x ต้องมากกว่า2คราวนี้ x มากกว่า2เนี่ยเราสร้างเป็นเส้นจำนวนนะครับซึ่งจะได้กราฟที่เป็นคำตอบนะครับ เห็นไหม x ที่เป็นคำตอบจะต้องมากกว่า2เป็น2ได้ไหมไม่ได้แสดงว่านะครับเนี่ยเราสร้างไว้เลยครับวงกลมไว้เลยนะเราจะไม่ทึบนะเพราะเราจะไม่เอา2ครับ คำว่าทึบก็คืออะไรเอ่ยอ่ะดูนะครูซูมให้นะครับ ทึบคือเราจะเอา2แต่ข้อเมื่อกี้คำตอบของเราคือ x ต้องมากกว่า2แสดงว่าเป็น2ไม่ได้เป็นได้คือเลขที่มากกว่า2เท่านั้นเองแสดงว่า มากกว่า ทิศทางของเขาก็คือไปด้านขวาถูกไหมครับเราก็ลากไปด้านขวา นะครับเป็นทุกจำนวนเลยนะแต่2เราไม่เอาเราก็เลยต้องโปร่งไหมครับตรงกลางก็เลยต้องโปร่งเห็นไหมนะครับนี่นะครับเราจะเขียนเป็นกราฟก็ได้หรือจะเขียนมาเป็น อสมการที่เป็นคำตอบก็ได้คือ x มากกว่า2ก็ได้ครับ โอเค นะครับคราวนี้มาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่าง นะครับ ตัวอย่างการเขียนช่วงนะครับแสดงคำตอบของอสมการ คราวนี้มาดูนะครับเขามีเส้นจำนวนมาให้ข้อที่1นะครับเราจะเห็นว่ามันโปร่งที่2แสดงว่ามันเอา2ไหมไม่เอาครับทิศทางลูกศรมันเคลื่อนที่ไปทางไหนดูนะดูดีๆนะครับมันเคลื่อนที่ไปด้านซ้ายเห็นไหมครับลูกศรอันนี้นะอันนี้ แสดงว่าตัวนี้คือคำตอบถูกไหมครับเคลื่อนที่ด้านซ้ายแสดงว่าค่าที่ได้ก็คืออะไรเอ่ย น้อยกว่า2นั่นเองแสดงว่าเราสามารถเขียนได้ก็คือคำตอบทุกคำตอบครูให้เป็นตัวแปร x แล้วกันเนาะนะครับแสดงว่า x ตัวนี้จะต้องน้อยกว่า2นั่นเองนั่นคือคำตอบ นั่นคือความหมายของเขา จะเขียนเป็น อสมการแบบนี้ก็ได้ครับคือ x น้อยกว่า2หรือเขียนเป็นตัวหนังสือก็ได้ครับว่านะครับจำนวนทุกจำนวนที่น้อยกว่า2ก็ได้ครับเขียนแบบไหนก็ได้นะแต่ครูชอบเขียนแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่1นะครับ มาอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่าที่เลข2ข้อที่2นะมันทึบแสดงว่าเอา2ไหมเอา แสดงว่าเอา2ด้วยแสดงว่าต้องมีเท่ากับแล้วนะครับดูทิศทางครับ ทิศทางเห็นไหมเราเห็นลูกศรด้าน ซ้ายมือถูกไหมครับกูทำให้เข้าใจยิ่งขึ้นโอเค นี่นะครับนี่คือคำตอบของอสมการนะครับ ซึ่งเราต้องเข้าใจความหมายก่อนว่าคำตอบของอสมการเนี่ยนะครับครูกำหนดตัวแปรครูให้เป็น x แล้วกันนะ x เป็นยังไงครับ ค่าที่ได้ ต้องไงน้อยกว่าไหม น้อยกว่าเห็นไหมที่ทางด้านอะไรด้านซ้ายน้อยกว่า2 2เอาไหม เอาแสดงว่าเท่ากับ2ด้วยก็เพิ่มเท่ากับเข้าไปแสดงว่าเอาง่ายๆครับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ2ถ้าเขียนเป็นตัวหนังสือก็คือทุกจำนวนนะครับที่น้อยกว่า2หรือเท่ากับ2ก็ได้นะครับ โอเคไหม ข้อที่3ตัวอย่างข้อที่3ข้อที่3เห็นโปร่งไหมครับมันโปร่งอยู่ที่เลข1นะครับคำตอบเห็นไหมที่ทางการตอบไปด้านขวานะครับเห็นไหมลูกศรไปด้านขวาดูดีๆ นะครับไปด้านขวาแสดงว่า x เป็นไงต้องมากกว่าอะไรเอ่ยมากกว่าลบ1ครับ เขียน x นะครับ มากกว่าลบ1เขียนแบบนี้ก็ได้นะครับหรือ จะเขียนแบบว่านี่ x นะ มากกว่าลบ1ก็ได้ งงไหมไม่งงนะครับเราจะใช้เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้นะครับถ้าใช้มากกว่าคือ x มากกว่าลบ1ถ้าใช้น้อยกว่าก็คือลบ1น้อยกว่า x นะครับ เราจะสามารถใช้แบบไหนก็ได้อันนี้คือความหมายของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวคราวนี้เมื่อใช้แบบนี้เราสามารถเขียน ตัวอย่าง2ตัวอย่างนะครับโดยกลับเครื่องหมายก็ได้นะครับเมื่อกี้ ข้อที่2นี่คืออะไรครับ x เป็นไงน้อยกว่าหรือเท่ากับ2แสดงว่านะครับ ถ้าครูเขียน2ขึ้นก่อน2เป็นไง มากกว่าหรือเท่ากับ x ไม่งงนะครับอยู่ที่เราจะพูดอะไรขึ้นก่อนถ้าพูด x นะครับข้อที่2นะ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ2แต่ถ้าพูดถึง2ก่อน2เป็นไงครับมากกว่าหรือเท่ากับ x นะครับเขียนแบบไหนก็ได้นะครับความหมายเดียวกัน อันนี้ นะครับอันนี้ข้อที่1เมื่อกี้เราเอา x ขึ้นก่อนใช่ไหม x น้อยกว่า2หรือ2โทษทีนะหรือ2เป็นไงครับมากกว่า x ใช่หรือไม่ใช่นะ2ต้องมากกว่า x นะ โอเค นะครับเขียนแบบไหนก็ได้ นะครับไม่ผิดนะโอเค ข้อที่ 4 ทึบที่ลบ1ถูกไหมครับแสดงว่าลบ1เอาไหมเอา ทิศทางครับทิศทางไปด้านขวาแสดงว่าคำตอบของเราเนี่ยนะครับเป็นไง มากกว่า ถูกไหมครับมากกว่าลบ1หรือเท่ากับถูกไหมเพราะเอาลบ1ด้วยแสดงว่าถ้าครูเขียน x ก่อน x เป็นไง มากกว่าหรือเท่ากับลบ1ถูกไหมแต่ถ้าครูเขียนลบ1ขึ้นก่อนนะลบ1เป็นไง น้อยกว่าถูกไหมครับหรือเท่ากับ x คราวนี้ข้อที่5ข้อที่5เนี่ยนะครับ มีโปร่งอยู่2จุดนะครับคือโปร่งที่เลขลบ2กับ1นะครับและตรงนี้คือขอบเขตของเขาก็คือ ตรงนี้นะเอาหมดนะนี่คือค่า x นะครับ x ของเราเนี่ยนะครับเอาง่ายๆนะลบ2เอาไหมไม่เอาแสดงว่าใช้คำว่าตั้งแต่ไม่ได้นะครับแสดงว่า x ของเราก็คือต้องมากกว่านะครับ x ของเรา มากกว่าลบ2แต่ x ของเราเป็นไงต้องน้อยกว่าอะไรครับน้อยกว่า1โอเค กลับกันถ้าเอา1ขึ้นก่อนได้1เป็นไงครับมากกว่า x x มากกว่าลบ2โอเคไหมเขียนแบบไหนก็ได้ครับ โอเคไหม ข้อที่6